สวัสดีวันเช้าตรู่ค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันเฮ้ยเหมือนกันเลย
สภาพคิดว่าไปไหนกัน
สภาพดูสวยๆแบบนี้ คิดว่าน่าจะไปเที่ยวใช่ไหมแต่ไม่ใช่ค่ะ
ตอนนี้ ไปเที่ยวเหรอ
7 โมงแหมไปเซี่ยงไฮ้อ่ะ ก็คือ6 โมงวันนี้เราจะไปตรวจสุขภาพกันเพราะว่าวีซ่าของเราแบบว่าถึงแก่อายุ
คือที่จริงยังไม่ถึงแต่ว่าเราไปพร้อมเพื่อน เพราะว่าเพื่อนจะไปต่อตรวจกัน
ใช่ขึ้น
แล้วถ้าเราไปกันสองคนอย่างเงี้ย อาจจะแบบ ไม่รอดแน่เลยก็เลย
รอสิแล้วเราก็ไปสองคน
อ๋อ
แต่คือนี่ก็คือไปตรวจสุขภาพเพื่อไปต่อวีซ่าเพื่อฝึกงาน
ก็เลย
เพราะว่าปิดเทอมนี้เราฝึกงานที่จีนแต่ส่วนหลินก็คือ
กลับไทยจ้าสอบเสร็จก็คืออยากกลับไทยเลย
ใช่ ก็คือรอบสุดท้ายแล้วในการต่อวีซ่าแต่นี่ก็คือต้องไปเปลี่ยนอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกัน <laughs> คลิปสั้นแน่เลยเพราะว่าโรงพยาบาลไม่น่าถ่ายได้ปะ
ไม่น่าได้ถ่ายแน่เลยแต่อยากถ่ายให้ดูว่าระบบเขาแบบดีมากเดี๋ยว
จริง เออเดี๋ยวแกล้ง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 แล้วเดี๋ยว มารวมๆให้ดู <laughs> แล้วก็เดี๋ยวนี้ พอไปโรงพยาบาลเสร็จเดี๋ยวนี้จะต้องไปที่ฝึกงานด้วย เพราะว่าจะต้องเอาเอกสารให้เขาปั๊ม ยาวๆเลยวันเนี้ย เมื่อกี้ลืมถ่ายก็คือเราต้องนั่งสาย1แล้วก็มาเปลี่ยนอีกทีสาย19อีก1สถานีก็ถึงละ โอ้ยถึงก่อนเวลาอยู่นะ โอเคก็คือออกมาแล้วค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะเดินออกไปออกทางออก C3 แล้วก็เดินไปอีกนิดนึงก็จะถึงแหละ จะบอกว่าที่จีนอะแบบการรันตรวจคิวอะมันดีมากเลยนะ คือทำทุกอย่างผ่านโทรศัพท์เหมือนสแกน QR code แล้วมันก็จะบอกว่าให้เราเดินไปที่ห้องไหนตรวจอะไร เสร็จแล้วมันก็จะรันไปเรื่อยๆว่าต่อไปตรวจอะไรตรวจอะไร คือดีมากเอาจริง แล้วหน้าห้องก็จะมีชื่อเราขึ้นว่าแบบถึงคิวเราแล้วอะไรแบบนี้ คือไม่รู้ว่ามันถ่ายได้มากแค่ไหนแต่แบบไม่งั้นอาจจะถ่ายเป็นรูปๆแล้วก็เดี๋ยวมา อธิบายให้ฟังแล้วกันนะทุกคน แล้วก็จ้ำจ้ำจ้ำ ถึงแล้วครับ นี่เสร็จแล้วก็มานั่งรอคิวทุกคนกับเพื่อนๆวันนี้
รีวิวเหรอ
ใช่ นี่ทุกคนแล้วก็เป็นแบบนี้ ทุกคนเริ่มจากเอ็กซเรย์ปอดแล้วก็ไปต่อ โอเค สถานีต่อไปขึ้นว่าเจาะเลือดทุกคน โอเคแล้วก็เสร็จจากเจาะเลือดแล้วก็ไปชิงช่องกัน เสร็จแล้วก็ไปตรวจสายตาใช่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 แล้วก็อันนี้คืออะไรไม่รู้อะเขาก็จะกดท้องแล้วถามมีรอยสักไหม แล้วก็อันนี้ก็คือตรวจขึ้นหัวใจ แล้วก็อันนี้คืออัลตราซาวด์ท้อง โอเค เสร็จแล้ว โอเค ทุกคนเสร็จแล้ว
มาถ่ายด้วย จะเป็นรีวิว
ไหน ดูรีวิวเพื่อน
อยากให้เห็นครั้งที่แล้วมากแขนชาตอนเนี้ย
เจาะเลือดแบบจริง เสร็จแล้วทุกคน ตอนนี้คือแบบรอเพื่อนมาอยู่ แล้วก็เดี๋ยวให้เขาส่งผลไปที่ ห้อง เหลือ3คนละ กับที่เดิมอีกละ สามสาวพนักงานบริษัท ชงกาแฟ โอเคทุกคนก็คือตอนนี้บริษัทยังไม่ได้ตอบเรา ก็เลยแบบมานั่งแวะกินไอติมก่อน กินไอติมก่อนเข้าอีกอย่างงงปะ ไอติมช้าทำไมมันน้อยจังวะ มันไม่เหมือนในรูปเลยทุกคน รอบที่แล้วเราเดินเราจะไม่เดินแล้วทุกคน เราจะปั่นจักรยาน เราจะฮัลโหลตันเชียร์ไป เพราะว่ามันตั้ง 1.3 กิโล แดดแรงมากด้วยวันนี้ ไม่ได้เอาเสื้อกันยูวีมา แต่ดีนะใส่แขนยาว ถึงแล้วทุกคน วันนี้คือปั่นจักรยานมาใกล้กว่าเยอะ เดี๋ยวเข้าทางนี้ เย้ ถึงแล้วที่ที่เราคุ้นเคย หรอเพิ่งมาครั้งเดียวคุ้นเคยเลย
เราไปเข้าด้านหน้าเลยเนาะ
วันนี้เรามาตอนที่เขากำลังซ่อมร้านกันเลยทุกคน ดูข้างในสิ คือวันนี้เราเอาเอกสารมาให้เขาเซ็นเฉยๆแล้วเหมือนว่าวันนี้เขาจะไม่มาด้วย อย่าบอกนะว่าเรามาผิดวันแล้ว คือที่นี่คือไกลมากจริง มาอีกแล้ว เรามาแบบคุณหนูคุณนายอีกแล้ว <laughs> เรามานั่งรอฝึกงานนั่นแหละ แต่ว่านี่เสิร์ฟน้ำนั่งรอก่อนนะคะ นี่ถ่ายบรรยากาศนั่งรอค่ะ ดูน้ำดู
ไอเจียแปลว่าอะไร
โอเคก็คือเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย เพราะว่าพี่ที่เขาทำเรื่องเอกสารก็คือไม่สบาย เขาเลยต้องส่งคนอื่นแทนมาแทนแล้วคือเขามาอีกทีตอนบ่ายแบบบ่ายๆเลย ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะไปห้างกันก่อน แล้วก็ ดูหนังเพื่อดึงเวลา แล้วก็ค่อยกลับมาใหม่
ไม่น่าล่ะทำไมเขา
เดินหาโรงหนังที่เราเดินผ่านไปแล้ว แต่ร้อนจริง นี่ทุกคนดูหนัง ไม่เคยมาโรงนี้เลยอ่ะ มันไม่ค่อยดูมีอะไรเลย นี่โรง7ค่ะ
Thousands of innocents have been killed,
แถว10 แถวสุดท้าย
and millions of people have lost their homes.
อันที่ 3
ร้อนมากอ่ะ
จริงจบแล้ว ก็ดีอยู่นะหนังอะ นี่ feel แบบโรงหนังจริง โอเคดูหนังจบแล้วเราก็เลยจะตาเชอกลับไปที่บริษัทการแปลเอกสารสักที <laughs> วนไปวนมาว่าวันนี้ทุกคนเดิน19,000ถึงแน่นอน กลับมาแล้วตำแหน่งพนักงานขาย CEO
เออ
โอเคเดินทางกลับละ ก็คือวันนี้ทั้งวันเลยอ่ะแต่ดีนะว่าพรุ่งนี้หยุดเพราะว่ามีกีฬาสีมอ ไปกันต่อ <laughs> เหนื่อยแล้วเนี่ยวันเนี้ย
จบแล้ววันนี้เย้
ฮัลโหลทุกคนวันนี้ภาคต่อค่ะภาคต่อจากการไปตรวจสุขภาพเราไปทำอะไรกันวันนี้
วันนี้เราจะไปทำวีซ่า
ไปต่อวีซ่าแต่ว่าเราสองคนอะรอบเนี้ยต่อวีซ่าไม่เหมือนกันเพราะว่าเนี่ยเลือกฝึกงานที่จีนใช่ไหมเราก็เลยต้องไปต่อเป็นวีซ่าฝึกงานส่วนนี้ก็คือ
เป็นวีซ่านักเอ้ยเป็นวีซ่านักเรียนถูกแล้ว
เออใช่เขาต่อครั้งสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าปีหน้าก็คือจะจบแล้วจะจบไหม
ต้องจบเท่านั้นค่ะอยากให้จบค่ะ
<laughs> อันนี้ก็คือ10 โมงเวลากระเทย
<laughs> กี่โมงแล้วอ่ะ
<laughs> เพื่อนไม่รู้ว่า
นั
9:49
ดเพื่อนไว้ที่สถานีที่ทำเลยตอน10 โมงแต่คิดว่าไม่น่าจะเลทนะเพราะว่าเรานั่งไปแบบเดียว
จริงแล้วคือ ไม่แต่เพื่อนอีกสองคนอ่ะต้องไปเอาตาปั๊มที่สถานีตำรวจก่อน
เพราะว่าเขานอนหอนอกไม่ใช่หอใน
เรา ใช่ใช่ใช่
ส่วนเราสองคนนอนหอในก็เลยไม่จำเป็นต้องไปเอาตามปั๊ม
โอเคหวังว่าคลิปวันนี้มันจะทำให้ยาวขึ้นได้
<laughs> เดี๋ยว
เจอกัน
นะคะ
โอเค เรากำลังงงกับทางเข้าทางออกมาก ไม่รู้ถูกไหม นี่ด้วยความทางออกที่เราออกอะทางออกบีมันปิดก็เลยต้องแบบ ข้ามมาอีกฝั่งใช่ก็คือตึกตรงนั้นอะสูงสูง
ไม่สูงอยู่ดี นี่ถึงตึกที่เราจะ ไปทำ วีซ่าแล้วก็คือตึกนี้ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูว่าข้างในจะถ่ายได้ไหม ขอบคุณด้วย สภาพของเราสองคนก็คือเมื่อกี้เขาเอาเอกสารไปแล้วก็ไม่รู้เอาไปทำอะไร
คนเดิมด้วยอ่ะของเขาเราเขาจำได้
เขาก็จำได้ว่าคนเดิมมีอยู่ตัวเดียว แต่ว่า
เขาก็น่าจะพูดอิงได้
ตอนนี้เขาเอาเอกสารเสร็จแล้วเขาก็นั่งงงๆแล้วเขาก็หนีไปเลย แล้วเราก็นั่งงงกันอยู่สองคน
ถูกต้องอุ้ยคุณลุงมา เพื่อนมาแล้ว
ปัดแก้มปัดตามาแดง
ครบแล้ว เออแต่งหน้ามาเพื่อ
อุตส่าห์แต่งหน้ามา ไปเดินสง่าตา
นี่ไงไปเดินห้างต่อ
มา เสร็จแล้ว กลับ
อ้าวผิดชั้น
ไม่ใช่กลับมาก่อน
ตาเชิญกลับค่ะทุกคน
พอแล้วเดี๋ยว
โอเค ก็คือเมื่อกี้ตัดจบไปเลย ก็คือเราไปกินข้าวแล้วก็กลับมาเรียนแล้วเราก็ลืม
แล้วก็ตอนนี้ก็
แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา
ได้ 5 โมง
5:10ก็คือลืม
ได้เวลาเลิกเรียนแล้ว
เอาเป็นว่าคลิปนี้อาจจะปิดนี่ไง เดี๋ยวให้เพื่อนเชิญแขกรับเชิญ ปิดคลิปปิดคลิป
อุ้ยทำไมวันนี้แต่งตัวคู่กันน่ะคู่กันยังไงก่อน
วันนี้เพื่อนไปสัมภาษณ์งานมา ขอให้ได้ขอให้โดน
เป็นสาว สาววัยทำงาน
ว้าย โอเค เจอกันใหม่คลิปนะคะ บ๊ายบาย
ทำแน่ๆ